ขยี้ANIME ขอเสนอ ตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคที่ห้าโรงเรียนเจียนหนัน ตอนที่ สามสิบสาม มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวอย่างตอนที่สามสิบสามนี้มีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าแบบ น่าสงสารในตัวของพระเอกอยู่เหมือนกันนะครับแล้วจะเป็นการเล่าถึงกับประวัติย้อนหลังนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยได้อยู่ร่วมกันระหว่างควินเอ๋อกับเซียวเหยียนในอดีตสมัยตอนเล็กๆอ่ะ จัดกันเลยดีกว่า ควินเอ๋อตอนนี้นะครับได้มองดูเซียวเหยียนเนี่ยแล้วก็นึกถึงเรื่องในอดีต เพราะว่าในอดีตมันเกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นครับเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเป็นตอนที่นางเหมือนจะป่วยนะเหมือนมีอาการแบบป่วยนิดหน่อย แต่เซียวเหยียนของเรานะด้วยความเป็นเด็กและด้วยความว่าเป็น คนที่ค่อนข้างจะนะครับเป็นห่วงคนน่ะเออตั้งแต่เด็กเลยเอาใจสตรีเก่ง ก็เลยหลอบลอบเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำการรักษาทางด้านควินเอ๋อก็คือใช้พลังปราณของตัวเองเนี่ย รักษาควินเอ๋อนะทุกค่ำคืนเอางี้ดีกว่า นะเพราะว่าเป็นห่วงไงก็เลยทำแบบนี้เนี่ยซ้ำๆนะครับจนทำให้ควินเอ๋อนะครับในตอนนั้นเนี่ยเกิดอาการเขาเรียกว่าหัวใจหวั่นไหวแล้วเกิดความรักในตัวเซียวเหยียนขึ้นมาเหตุการณ์นี้ต้องบอกงี้ครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่ตระกูลกู่เองคงไม่คิดเหมือนกันว่าการที่เขาส่งนะธิดาหรือลูกสาวเนี่ย ของประมุขมาที่ตระกูลเซียวโดยหวังว่า จะให้นะมาสืบหาหยกถั่วเซอร์กูตีแต่กับนะคุณหนูตระกูลเซียวคนนี้ไอ้คุณหนูตระกูลกู่คนนี้เนี่ยกลับนะครับมาหลงรักกับคุณชายตระกูลเซียวซึ่งเป็นตระกูลเซียวที่ตกต่ำอ่าแต่จริงๆแล้วนะเหตุผลเนี่ยมันมีทั้งหมดสองข้อด้วยกันในการมาเยือนตระกูลเสี่ยวนะครับ หนึ่งคือ ทางของ นะครับประมุขตระกูลกูเนี่ย ต้องการให้ควินเอ๋อนะครับใช้ชีวิตแบบเด็กสาวธรรมดาเลยส่งมาไว้ที่ตระกูลเซียวจะได้ไม่ต้องแบบเคร่งเครียดในการฝึกอะไรมากนัก ส่วนสองนะครับเป็นเหตุผลของเหล่าบรรดาผู้อาวุโสคนอื่นๆคือการให้ควินเอ๋อเนี่ยมาขโมยหยกจากตระกูลเสี่ยวซะอยู่ที่ตระกูลเสี่ยวต่อไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถึงแม้เมื่อก่อนเนี่ยจะ ยิ่งใหญ่ นะครับแต่ตอนนี้ก็แค่ตกต่ำไปแล้วนะครับเหมือนกับ ไม่มีค่าพออะไรประมาณนั้นในการปกปักรักษาหยกทัวเซอร์กุตีนั่นคือความคิดของใครบางคนในตระกูลนะครับ และทั้งสองเนี่ยก็จะมาขึ้นมาอยู่บนคล้ายๆเหมือนบนดอยนะเป็นพื้นที่ที่สามารถมองเห็นวิวสวยๆได้นะครับนั่นเอง แน่นอนว่าไอ้วิวสวยๆที่ผมพูดถึงเนี่ย เป็นวิวภูเขานะครับทั้งคู่เองก็จะมาเหมือนกับว่ามาคุยกันมาคอเคลียร์นะครับหรือว่ามาพอดรักกันนั่นแหละ แต่จริงๆแล้วควีนเอ๋ออยากจะเก็บช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยเอาไว้ให้นานเท่านานเพราะมันเป็นเวลานะครับที่นางได้มีความสุขได้อยู่กับคนที่นางรัก แน่นอนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่บีบหัวใจอย่างมาก เซียวเหยียนเองนะครับก็เข้าใจแหละว่า พี่เหนือเนี่ยกำลังจะจากไปแต่ตัวเขานะครับกลับไม่อยากให้นางจากไป ทั้งคู่ก็เลยใช้เวลาที่เหลือน้อยนิดนะครับเพราะอีกไม่นานเนี่ยคนตระกูลกูจะมารับตัวควินเหนอกลับตระกูลแล้ว ก็เลยใช้เวลาในช่วงนี้เนี่ยอยู่ด้วยกันนะพอดรักกันอ่า บอกความในใจของทั้งคู่ กันและกัน แต่เสี่ยวเหยียนด้วยความที่ตัวเขานะมีความประสาทสัมผัสอันไวอย่างมาก ไวชนิดที่ว่ารู้ได้นะเพราะเนื่องจากเป็นคนที่เอ่อมีจิตเอ่อมีพลังจิตวิญญาณของการเป็นนักปรุงโอสถนะก็เลยสัมผัสกับอะไรพวกนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวนะครับหรือการที่อะไรกำลังมาเนี่ยได้ง่าย สัมผัสไวอะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า นะครับ ส่วนของอ่าทางด้านควีนเหอเองก็ ตอนนี้เนี่ยนางต้องบอกงี้ก่อนว่าแทบอยากจะร้องไห้มานะครับเพราะว่า ตัวนางเนี่ยอยู่กับเสี่ยวเหยียนมาในช่วงช่วงหนึ่งและเสี่ยวเหยียนก็ไปฝึกในช่วงช่วงหนึ่ง แล้วก็ได้เจอกันอีกในช่วงหนึ่งและตอนนี้นะครับกำลังจะพากจากกันไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ กว่าจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในจังหวะที่คนตระกูลกูเนี่ยมานะครับ พี่เหนือเนี่ยบอกกับเสี่ยวเหยียนให้เสี่ยวเหยียนไปแอบในพุ่มไม้ก่อนอย่าให้คนตระกูลกูเห็นไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นะไม่คาดฝันหรือเกิดเหตุการณ์ที่ เอ่อไม่ที่ตัวนางเนี่ยไม่อยากให้เจอนะไม่อยากให้เห็นก็ได้ ไอเหตุการณ์ดังกล่าวมันคืออะไรเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นคนตระกูลกู อาจจะทำอะไรโดยพลการอย่างเช่นจับตัวเสี่ยวเหยียนไปเพื่อสอบถามนะครับเกี่ยวกับหยกถั่วเซอร์กูตี้ ดังนั้นเนี่ยให้เสี่ยวเหยียนไปแอบไว้อะดีที่สุดละเพื่อความปลอดภัยนะครับของตัวเสี่ยวเหยียนเองนั่นเอง แน่นอนว่า พี่เหนือเนี่ยทำแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการปกป้องเสี่ยวเหยียน เสี่ยวเหยียนเองก็แบบโอ้โหเขาเรียกว่ารอยไป โดนหนึ่งฝ่ามือรอยไปเนี่ย ถึงขนาดที่ ยังมีอาการแบบงงๆนิดนึงเออ แต่ก็เข้าใจแหละนะครับด้วยความเป็นพระเอกเราไม่เข้าใจมึงก็ต้องเข้าใจแหละเพราะมึงโดนผลักไปแล้วนะครับ ส่วนทางด้านของควีนเหอเนี่ยตอนนี้นะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าขอบตาหน้าตาของนางเนี่ย มีความเศร้าซึมมีความโหยหาทรมีความที่แบบกำลังจะจ้าจากราซึ่งกันและกัน นี่คือสิ่งที่ตัวนางนะครับมีความรู้สึกในตอนนี้ พอตัวนางเริ่มหันไปข้างหลังนะครับแล้วก็เริ่มมองไปยังทิศทางที่ทางด้านของ อคนจากตระกูลกูเนี่ยกำลังจะมานั่นเอง ตอนนี้นะครับตัวนางแบบเฮ้ยมองไปแล้วว่า มาแล้วสินะเออมากันแล้วนะครับ แน่นอนว่ามีคนถามอีกว่าพี่แล้วทำไม คนจากตระกูลกูเนี่ยเข้ามายังเรียนส่วนในอ่า แล้วแน่นอนแหละว่าตระกูลนี้เป็นหนึ่งในแปดตระกูลบรรพกาล ทำไมถึงแบบว่ามีความเคารพต่อโรงเรียนเจียนหนันส่วนใน นะครับอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน ไอความเคารพนะที่ทางตระกูลกูเนี่ยให้กับโรงเรียนส่วนในหรือว่าไอแม่ไอรองแม่ทัพนะหลิงเฉียนเนี่ยที่มารับควีนเหอในรอบนี้ ทำไมถึงไม่ใช้อำนาจบาดใหญ่ต่อโรงเรียนเจียนหนันส่วนใน เพราะหนึ่งครับโรงเรียนเจียนหนันส่วนในนี้ก่อตั้งโดยผู้อาวุโสที่อยู่ในตระกูลเหลย ตระกูลเหลยเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในแปดตระกูลบรรพกาลเช่นเดียวกันดังนั้นครับ ถ้าโรงเรียนเจียนไหนเนี่ยเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วอาจารย์ นะครับต้องเป็นบอกผอเนี่ยผอหรือผู้สร้างเนี่ยเขารู้ขึ้นมาว่า มันเป็นฝีมือจากคนตระกูลโกเรื่องมันจะไม่จบอยู่แค่คำว่าอธิบายหรือคุยกันนั่นเอง นะครับเพราะตอนที่มาเนี่ยทางด้านนะครับริงเฉียนเนี่ยมันมีการแบบ จะทำร้ายเสี่ยวเหยียนด้วยแต่ว่า นะทางด้านซูเฉียนเนี่ยก็ออกมาบอกว่าให้เข้ามาที่โรงเรียนเจียนนันส่วนในเพื่อรับคน นะแค่นั้นเนี่ยมันก็เกินพอแล้วเออ นะครับเกินพอแล้ว ลินเฉียงก็เลยไม่กล้าทำอะไรครับถึงแม้ว่าตัวของ ซูเอ่อ ซูเฉียนเนี่ยจะ อยู่แค่ระดับบรรพบุรุษนะ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่า background ของโรงเรียนนี้เนี่ยมีความเป็นมาที่ค่อนข้างจะอลังการเหมือนกัน ตัวในหลิงเฉียนที่ว่านี้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดมันมีตัวอย่างตอนสามสี่นะมันจะทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกแบบ อยากจะกระทืบมันอะนะอยากจะอัดมันเหลือเกิน เพราะไอ้หลิงเฉียนเนี่ยมันเป็นประเภทที่ มันบอกว่า เอ่อตระกูลเสี่ยวกับตัวเสี่ยวเหยียนเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกว่าไอ้กุญแจหรือหยกถั่วเซอร์กูตี้คืออะไร ไปทำนองว่ามึงส่งมาแค่นั้นพอแล้วจบเออไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเยอะไม่ต้องรู้เยอะ นั่นน่ะมันเป็นคำพูดที่แบบโคตรดูถูกเลยนะแต่เสี่ยวเหยียนเรานะครับ แน่นอนว่าจดบัญชีไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าผมบอกอ่ะผมบอกแค่นี้แล้วกันว่า ในอนาคตนะครับ ไอเนี่ยเนี่ยมันจะเรียกเสี่ยวเหยียนว่าขยะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนขึ้นไปถึงระดับ บรรพบุรุษอ่าแล้วไอ้ลูกน้องมันที่ตามติดมาด้วยอ่ะบอกถ้าไอ้คนคนเนี้ยเรียกว่าขยะแล้วพวกเขาอ่ะจะเรียกว่าอะไร <laughs> เนี่ยคือคำถามนะครับที่ลูกน้องมันถามในตัวของมันเองเออถามเหมือนถามไอ้ลูกพี่มันอะนะไอ้หลิงเฉียนเนี่ยว่าถ้าเออเซียวเหยียนเรียกว่าขยะและไอ้ตัวพวกเขาอะเรียกว่าอะไรเออเพราะกากกว่าเซียวเหยียนเยอะ อ่าผมก็อธิบายประมาณนี้แล้วกันถือว่าเป็นเพิ่มเติมให้ส่วนตัวเต็มเดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับนะอ่ะไปแล้วจ้า